สันปะน้ำของเรานี่ก็เหมือนปาฏิหาริย์ ผมก็เล่าให้คนไทยที่นั่นคนไทยบังเอิญเขาก็มีน้อยนะเขาก็ฝากเงินมาให้นิดหน่อยมาให้หมู่บ้านปาฏิหาริย์เอาเถอะ
ครับ
เงินจะน้อยจะมากไม่สำคัญที่ใจ
ครับ
เขาศรัทธา คนไทยหัวใจรักชาติ
ครับ
ที่รวมตัวอย่างองอาจกล้าหาญ อยู่ใกล้ๆเขตสันปะน้ำระยะกระสุนปืนของเขมรยิงตกได้ทุกเวลา
ครับ
และทุกวันคืนก็ยังต้องนอนฟังเสียงกระสุนอยู่ ถามคุณยายอายุ76 ปี
ครับ
ซึ่งอายุมากที่สุดเป็นคุณยายอายุ76 ปีว่ากลัวไหมกลัวฉันก็กลัวอยู่แต่จะทำยังไงได้ฉันอายุ70กว่าปีตายก็ตายเถอะ
ครับ
คุณลุงอีกคนหนึ่งอายุ75พูดเหมือนกัน
ครับ
แม่ อีกคนหนึ่งมีลูกอ่อนบอกว่าลูกอ่อนฉันก็ทิ้งไว้ที่บ้านไม่ได้มาคิดถึงก็คิดถึงเป็นห่วงก็เป็นห่วงฝากให้ยายเลี้ยงแต่ฉันจำเป็นต้องมาเพื่อแสดงสิทธิ์ของประเทศไทย
ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะฮะ คือผมพูดถึงสันปนาคนออสเตรเลีย คุยกับคนออสเตรเลียเขาบอกอย่างนี้พูดตรงกับคนไทยในอเมริกาที่เคยพูดคุยกับผมมาก่อนตอนนั้นผมยังไม่ได้พูด เพราะเห็นว่า ยังไม่พูดดีกว่าแต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะพูดแล้วล่ะ เขาบอกว่า ทำไม ดินแดน เกาะกง
ครับ
และมณฑลบุรพา ซึ่งเป็นคนไทยเลือดไทยอย่างเรายังอยู่ที่นั่นพูดภาษาไทยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วบอกด้วยว่าเขาอยากกลับเป็นคนไทยประเทศไทย ทำไมคนไทยไม่เรียกร้องเอาคืน ลืมชีวิตของคุณสานิตนวลมณีกล้าตายในสงครามมหาอาเซียบูรพาแล้วหรือ
ครับ
และทหารไทยและคนภาคอีสานจำนวนมากสมัยนั้นที่สู้กับฝรั่งเศสตายจำนวนมากลืมชีวิตเขาแล้วหรือ ทำไมทิ้งพวกฉัน ให้กลายเป็นคนเขมร
ครับ
ลืมพวกฉันแล้วหรือคนไทยลืมพวกฉันได้อย่างไร นี่คือคำพูดของคนที่นั่นนะตอนนี้นะ
ครับ
ที่สยามราชเนี่ยสยามราชเสียมราชเนี่ยพระตะบองศรีโสพลชื่อเป็นเขมรแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เกาะกงยังชื่อเกาะกงอย่างเก่าเกาะกงนี่น่าเกลียดมากเพราะตอนฝรั่งเศสมันเอาไปนะ
ครับ
มันเอาดินแดนของเรา มณฑลบุรพาไปแล้วแล้วมันจะ คืนเกาะกงให้เราแต่มันไม่ให้เลยจนกระทั่งบัดนี้
ครับ
แล้วก็ที่จริงคนในเกาะกงคนไทยเนาะ
ครับ
เห็นว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วย
<laughs>
ก็คงจำเป็นต้องพูดอย่างนั้นเขาจะทำไงได้พูดอย่างอื่นได้ไง
ครับ
แล้ว ผู้ว่าการ ธนาคารชาติของกัมพูชาก็รู้สึกเป็นคนไทยเชื้อสายไทย
ครับ
ไปจากเกาะกงเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าพลเมืองส่วนใหญ่เนี่ยอยากเป็นคนไทยเสียมราชพระตะบอง ชีวิตของผมในช่วงเด็กๆอยู่ในช่วงที่เสียมราชพระตะบองเป็นของไทย ที่ผมเริ่มเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดได้ไม่นานเนี่ย
ครับ
แล้วอยู่ในช่วงที่เราสู้สงครามมหาอาเซียบุรพาแล้วเราได้ดินแดนคืน แล้วก็อยู่ในช่วงหลังสงครามครั้งที่สองที่
ฮะ
เสียมณฑลบุรพาคืนไปอีก
ครับ
โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
ชีวิตที่เกิดเหตุการณ์ในช่วงชีวิตเดียวเกิดเหตุการณ์แผ่นดินพี่น้องของเราถึง3 ครั้งด้วยกัน มณฑลบุรพาเสียมราชพระตะบองศรีโสพล นั้น ผมจำได้คุณแม่ผมเคยไปซื้อปลา ที่เขมรประกอบ
ครับ
ที่เอามาขายเมืองไทยมากๆเนี่ยต้องไปจาก
ครับ
<laughs> คุณแม่ผมก็เป็น นักการค้าผู้หญิงคนหนึ่งนะขี่ม้าไปนะขี่ม้าไปกับเพื่อน
ครับ
ก็ขนประกอบมา
ครับ
นะจากทะเลสาบตรงนั้นอ่ะ
ครับ
ก็ยังเอามาในช่วงชีวิตผมยังได้กินประกอบในยุค เป็นแผ่นดินไทยอยู่เป็นของไทยอย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้ที่ดินที่เสียไป ใน ตอนนั้นนะฮะ เนื้อที่ ประมาณ 51,000 ตารางกิโลเมตร
ครับ
ถ้าท่านหันไปดูในแผนที่ ว่าตรงไหนมณฑลบุรพาของเราตรงไหน ปรากฏว่าเลาะเขตแดนปัจจุบันที่เนี่ยเดี๋ยวนี้
ครับ
เลาะอุบล นะศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้วซึ่งเดิมเป็นปราจีนบุรีตอนนี้เป็นสระแก้ว
ครับ
แล้วก็มาถึงจันทบุรี
ฮะ
ส่วนที่เป็นตราดนี่ไม่ใช่แล้วตราดมันอยู่ใต้สุด เนื้อที่ตรงนั้นน่ะ เป็น3 จังหวัดเนี่ย51,000 ตารางกิโลเมตร คิดดูก็แล้วกัน เมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อ ไปเป็นของฝรั่งเศสตอนนั้นชาติกัมพูชายังไม่เกิด
ครับ
เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ กัมพูชายังไม่เป็นประเทศ
ครับ
มีฝรั่งเศสกับเราน่ะซัดกันไปซัดกันมาซัดกันไปซัดกันมา จนกระทั่งเสียครั้งสุดท้ายนี่ก็กับฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
กัมพูชาเกิดทีหลังนะครับ ส่วนเกาะกงก็เหมือนกันยิ่งนมนานไปอีกฝรั่งเศสมันเอาไปแล้วมันอมเงียบเลย
ครับ
ที่จริงมันเอาไปตอนนั้นเอาไปตั้ง6 เกาะ
ฮะ
มีเกาะกงใหญ่กว่าเพื่อนแล้วมีเกาะเล็กๆ6 เกาะ แล้วยังรวมดินแดนส่วนที่ เป็นเขมรที่อยู่นอกมณฑลบูรพา
อืม
อันนี้รวมเป็นเนื้อที่ 124,000 ตารางกิโลเมตร
ครับ
ที่รวมทั้งเกาะกงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น ดินแดนมณฑลบูรพาเกาะกง จึง เป็นของไทยแน่นอนทั้งในทางประวัติศาสตร์ทางกฎหมาย
ฮะ
เราไม่สามารถที่จะยอมรับการ เสียดินแดนเกาะกงในครั้งแรกให้กับฝรั่งเศสได้เมื่อฝรั่งเศสไม่คืนให้เรา ตามที่เคยทำความตกลงกันไว้ และ เราเสียดินแดนมณฑลบูรพาไปครั้งหลัง
ครับ
ก็เพราะถูกบีบบังคับเพราะสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วความจริงไทยก็ไม่ใช่ผู้แพ้สงคราม
ครับ
ในสนธิสัญญา ไม่ลุกลานกันไม่สู้รบอะไรกันเนี่ยตอนท้ายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ อังกฤษฝรั่งเศสจะยึดประเทศไทยโดยตลอด อเมริกันช่วยขวางตลอดตลอดตลอดจนกระทั่งแม้กระทั่งคำแถลงของ ทางกระทรวงต่างประเทศอเมริกันขั้นสุดท้ายบอกว่า ส่วนเรื่องการใช้กำลังนั้น อเมริกันก็กำลังพิจารณาหากจำเป็น เพื่อรักษา หลักที่ว่าประเทศไทยไม่ใช่ผู้แพ้สงคราม
ครับ
อันนี้เป็นคำแถลงที่ ยัง ฝรั่งเศสกับอังกฤษอยู่นะฮะ
ครับ
ยังอยู่นะหยุดนะ แต่ถึงยั้งขนาดนั้นเราก็ต้องยอม เอานะเอาอันนี้ไปเอานั้นไป แต่การตกลงให้เอามณฑลบูรพาไปหรือ มริตนาวศรีอะไรทางใต้เนี่ยนะฮะ
ครับ
กรันตันตังกานูไซบุรีแล้วก็ไทยใหญ่รัฐฉานรัฐอะไรพวกนี้นะฮะที่เอาไปก็
ครับ
ไม่มีสัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้น
ครับ
ผมจึง เรียกร้องอย่าง พี่น้อง คนไทยในอเมริกาและพี่น้องไทยในออสเตรเลียที่ผมเพิ่ง คุยกันมาหลังสุดนี่ ว่า ทำไมเราไม่เริ่มคิด ทวงเอาดินแดนคืนดินแดนที่เราเคยสู้มาด้วยเลือดเนื้อและชีวิต แม้แต่ครั้งหลังสุดก่อนที่จะเสียครั้งหลังสุดในสงครามมหาอาเซียบูรพา เราก็มีทหารผู้กล้าหาญ
ครับ
รักษาดินแดนไทย ทำไม จะมีรัฐบาลไหนบ้างไหมที่ คิดถึงแผ่นดิน หรือว่าคิดถึงแต่จะได้อำนาจของตน
ครับ มันก็อย่างนี้ฮะ เราก็ต้องผมว่านะมันพวกเราเนี่ยสื่อสารมวลชนและคนไทยต้องเข้าใจ เวลาทหารของบประมาณซื้ออาวุธเราก็จะคัดค้านหมด อำนาจทางการทหารถ้ากำปั้นใหญ่ไม่พอไอ้ที่อาจารย์ว่าเนี่ยยังไม่ได้ ผมจำ เด็กๆยังจำได้จอมพลสฤษดิ์ท่านพูดว่า เราสงวนสิทธิ์ เมื่อวันหนึ่งไทยมีกำปั้นใหญ่พอเราจะเอาคืน
ใช่ ครับ
แล้ว จากตรงนั้นมาจนวันนี้ เรือดำน้ำที่เราเลิกไปเพราะมันเก่าเราจะซื้อใหม่ก็ยังซื้อไม่ได้อาจารย์
อืม
แล้ว เราจะเอากำปั้นไปทุบเขายังไงเนาะ
ก็พอจะมีอยู่เท่าที่ผมทราบ
ครับ
แต่สำคัญที่ว่าทหารเรานะฮะทหารเราผู้ที่ยังอยู่ในอำนาจ จะองอาจกล้าหาญเพียงพอที่จะปฏิบัติตามสิทธิอำนาจของตนตามหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ที่จะต้องปกป้องรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ อันนี้ต้องกล้าทำนะฮะไม่ใช่ ไปกลัวนักการเมือง
ก็อาจารย์
นักการเมืองนี่มาแล้วก็ไปแล้วก็เห็นแก่ตัวเป็นส่วนมากแต่ว่าไปความจริงผมก็เป็นนักการเมืองผมเคยเป็นทั้งสสวุฒิสมาชิกรัฐมนตรีแต่ผมดีใจอย่างหนึ่งนะชีวิตผมไม่ได้ทำชั่วเลย รอดไอ้ความเลวมาได้ดีใจเหลือเกิน แต่นักการเมืองดีๆน่าจะมีอยู่บ้าง องอาจกล้าหาญกล้าสู้บ้างสิครับ พูดในสิ่งที่ดีที่จะเอาบ้านเอาเมืองไว้ให้ได้บ้างสิครับ ส่วนนายทหารผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในสามกองทัพนั้นน่ะ ไม่ได้ มีไว้เพื่อเป็นผู้บัญชาการกองทัพเท่านั้น มีไว้เพื่อรักษาประเทศไทย รักษาแผ่นดินไทยของเรา ถ้าไม่มีแผ่นดินประเทศของเราอย่างเป็นอิสระเสรี ชีวิตของท่านและตำแหน่งของท่านจะมีประโยชน์อะไร กับแผ่นดินไทย คิดนะครับที่จริงผมเห็นใจทหารผมยังคิดอยู่ว่าส่วนลึกๆของท่าน หมายถึงทหารผู้ใหญ่เนี่ยฮะส่วนลึกๆในหัวใจของท่าน ท่านก็คงคิดเหมือนคนไทย แต่อย่าคิดนานนะครับ ประเทศไทยไม่ได้มีเวลาอีกนานเลยที่จะ ดำรงสิ่งที่ เรามีอยู่ด้วยความยากลำบากนี้ให้อยู่และเป็นไปต่อไปได้ นักการเมืองก็อย่าไปพึ่งเลยครับ อย่าไปหวังพึ่งเลย เขาไม่มี จิตสำนึกแข่งแผ่นดินเนี่ยผมขอเวลาพูดนิดนึงว่าต้องมีเหตุผลอะไรที่น่าจะต้องเรียกร้องนะฮะเอาอีกสักนิดหน่อยนะ
ครับ เชิญเลยครับอาจารย์
ก่อนจะ จบสักช่วงนี้
ผมตอนนี้จะพูดเรื่องทหารให้อาจารย์ฟังสักนิดหนึ่ง
ครับครับผมหมายดีครับ
เมื่อตอนที่ครั้งที่ นาย แม่ทัพภาคสองนะครับ
ครับ
ที่เขาไม่ยอมเขมร แล้วเขาก็เอาทหารยันขึ้นไปที่
ครับ
ก็มี ลูกระเบิดไปตกไอ้ท่วม ไอ้บ้านพักเรือนเขมรที่เข้ามาในดินแดนไทยแล้วไฟลุกนะ
ครับ ครับ
ฮะเราก็ขจัดไปได้อันหนึ่งแต่อาจารย์ทราบไหม นายทหารท่านนั้นถูกย้ายนะครับ
ก็นั่นสิครับย้ายไปการบรีหรือที่ไหน
เอาไปแขวน เอาท่านไปแขวน ฟังแล้วก็น่าเศร้าใจ
น่าเศร้าใจ
นายทหารหารเนี่ยนะ ไปอยู่ ประจำโต๊ะ ไม่ได้ประจำในที่ที่จะรบ ใช่ไหมเขาบอกท่านเนี่ย ก็แนวคิดก็เท่ากับประจักษ์สว่างจิตเลยท่านยังยืนยันว่า สั่งมาคำเดียว ผมถึงพนมเปญได้ภายใน6 ชั่วโมง ผมทำได้เท่ากับประจักษ์สว่างจิต
ครับ
แล้วเนี่ยอาจารย์ลองดูอย่างนี้ทหารหารเราเนี่ย เวลาเราว่าทหารหารนะครับต้องนั่นนิดหนึ่งบาง
ต้องแยก แล้วก็ความจริงทหารนายทหารท่านผู้นั้นนะฮะ
ที ครับ
ที่องค์อาจกล้าหาญท่านผู้นั้นนะ ถึงยังไงท่านก็ยังนั่งอยู่ในหัวใจของพวกเรา
ถูกครับ
ของคนไทยที่ได้ทราบเรื่อง แต่ถ้าทหารคนไหน อยู่ในตำแหน่งนั่งนานๆจนปลดเกษียณแล้วไม่ได้ทำอะไรนั่นน่ะ
อย่างนี้มัน
ท่านก็จะอยู่ในความชิงชัง ของหัวใจของคนไทย
ครับ
เหมือนกัน นี่ตอนนี้
อ่ะ ต่อก็อาจารย์
กี้ผมขออนุญาตท่านอาจารย์บอกว่า
ครับ ต่อเลยครับ
เขามีเหตุผลไงที่น้องไทย ที่คุยกับผมอะที่น้องไทยต่างแดนนะผมก็จดมานะฮะ
ครับ
อันนึงเขาบอกว่า เพราะพลเมืองที่เกาะกงเป็นคนไทยเชื้อสายไทยพูดไทยดำรงชีวิตและวัฒนธรรมไทยมีจิตใจที่เป็นไทยและอยากกลับมาเป็นคนไทยให้สมบูรณ์ไม่ต้องการตกอยู่ภายใต้การปกครองของต่างชาติ
ถูก
ข้อสอง เมื่อไทยเสียเกาะกงไปนั้น ไทยได้เสียเกาะอื่นๆเล็กๆอีกรวมเป็น6เกาะ
ครับ
เมื่อปี 2410 นั้น เมื่อไทย ได้ตกลงกับฝรั่งเศสบอกว่าเอาอย่างนี้เอาเกาะกงคืนมาเอา ห